สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาทที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่จะลงสนามกันในค่ำคืนนี้นะครับ หลังจากจบโปรแกรมของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันอังคารกับวันพุธนะฮะ คราวนี้มาถึงคิวของยูโรปาลีกซึ่งมีโปรแกรมลงเล่นสำหรับทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านพบกับยูเนียนแซงชิลัวครับเป็นทีมดังจากเบลเยียมนะครับ ซึ่งก่อนจะไปรับฟังทัศนะในคู่นี้ฝากเพื่อนๆ อย่าลืมช่วยกันไลค์แล้วก็ช่วยกันแชร์รวมไปถึง อยากจะสอบถามทัศนะคู่อื่นนะครับ ก็สามารถไลน์มาสอบถามได้ครับที่ @ตูน33 นะครับ ก็ไปดูสภาพความพร้อมมาหน่อยฮะ ทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับกุนซือเจเกนคล็อปครับไม่มีโคดี้กักโป มีอาการบาดเจ็บที่เข่า แล้วก็น่าจะพักประมาณ 2-3 สัปดาห์ ขณะที่ตัวสำรองครับน่าจะถูกส่งลงสนามไม่ว่าจะเป็นเบนโดกนะครับสเตฟานไบเซติชคอตตาซีมีคาร์จาเรลคอนซ่าในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กรวมไปถึงประตูอย่างเคลวีวีนเคเลเฮอร์น่าจะถูกส่งลงเล่น เพราะว่าเกมนี้เนี่ยหรือว่าเกมยูโรปาลีกเนี่ยทางเจนคล็อปจะพักตัวหลักแทบจะทั้งหมดเลยแรนกาเวนแบชพวกนี้ก็น่าจะได้ลงสนามนะครับ ส่วนแซงชิลัวนะครับก็เพิ่ง เก็บชัยชนะได้ในลีกนะฮะชนะชาเลลัวมา 3-1 ตัวที่เราพอคุ้นๆก็มีกูสตาฟนิลสันนะฮะเกมรับมีเควินแม็กอลิสเตอร์นะครับมีทางด้านของโนอาชาดิกี้แนวรุกก็มีกาเมรอนปูเอตัสนะครับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าลิเวอร์พูลต้องยิงถึง 3 ลูกเลยนะครับ 2 ลูกนี่แทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ประเด็นคือแซงชิลัวช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดีด้วย ผมก็เลยมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นชุดสำรองครับ แล้วก็ผมว่าเรื่องของการประสานงานอะไรกันก็อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ คือถึงแม้ว่าจะเล่นในแอนฟิลด์แล้วก็มองว่าลิเวอร์พูลชนะแน่แหละ แต่ผมว่าการที่ต้องยิงถึง 3 ประตูเนี่ยมันโหดเปิดหีบไปนิดนะฮะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะแซงชิลัวได้ แต่แค่อาจจะ 1 ประตูหรือแค่ 2 ประตู เพราะฉะนั้นมองไปที่ฝั่งแซงชิลัวครับ ผมว่าอาจจะแพ้ไม่เยอะแล้วก็สู้กับลิเวอร์พูลได้สนุกนะครับ มองไปที่ฝั่งทีมเยือนดีกว่านะครับอ่ะก็รับฟังทัศนะกันแล้ว อยากจะสอบถามคู่อื่นเพิ่มเติมเพราะว่าในยูโรปาลีกมีหลายคู่นะครับ ก็สามารถไลน์มาสอบถามได้ที่ @ตูน33 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ